สนามเราสวยงามอยู่แล้วเก้าอี้ถ้าเราเห็นจะเห็นเลยตอนนี้ที่เราเสร็จแล้วหมื่นตัวเห็นเป็นภาพหนังเงือกเลย คือสนามที่ฟีฟ่ารับรองมันก็มีอยู่ไม่กี่แห่งอาจจะมีที่เชียงใหม่ที่สงขลาที่โคราชหรืออะไรประมาณนี้
สำหรับ สนามที่ใช้ในการแข่งขันกีฬากระชับมิตร ฟีฟ่าในครั้งนี้ เป็นสนามกีฬา มาตรฐานที่ฟีฟ่ารับรองสนามกีฬาใช้ชื่อว่าสนามกีฬาติณสูลานนท์เพื่อให้เกียรติแต่งตั้งพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับแต่เดิมเป็นสถานที่การกีฬาแห่งประเทศไทยได้ก่อสร้างและบริหารจัดการต่อมาก็ได้มอบให้กับทางท้องถิ่นคือองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเป็นเป็นสนามฟุตบอลสนามกีฬาที่ได้มาตรฐานนานาชาติฟีฟ่ารับรองนะครับเป็นสนามที่ใช้ในการแข่งขันฟุตบอลหลายแมตช์ด้วยกันไม่ว่าจะเอเชียนเกมซีเกมและก็ยูสิบสามนะครับแล้วก็ในโอกาส ใกล้นี้นะครับ บอลคิงคัพนะครับวันนี้ก็ตัดสินเหมือนกันว่าจะ จังหวัดไหนเป็นเจ้าภาพจังหวัดสงขลาเราก็ยื่นเสนอตัวเป็นเจ้าภาพเช่นเดียวกันนะครับสองครั้งที่ผ่านมาไปจัดกันที่ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่นะครับครั้งนี้อาจจะสนามกีฬาติณสูลานนท์แห่งนี้ก็อาจจะได้เป็นเจ้าภาพในการแข่งขันกีฬานะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับโดยเฉพาะในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสามนะครับ จังหวัดสงขลาก็ได้เป็นเจ้าภาพร่วมในการแข่งขันกีฬาซีเกมร่วมกับกรุงเทพมหานครและจังหวัดชลบุรีนะครับก็สนามกีฬาแห่งนี้ก็น่าจะเป็นสนามฟุตบอลอีกสนามหนึ่งนะครับในการแข่งขันกีฬาซีเกมที่จะถึงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้
ตอนนี้สนามกีฬาติณสูลานนท์หลักๆที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาดำเนินการคือเปลี่ยนเก้าอี้ สองหมื่นห้าพัน ตัว ตอนนี้ปีที่แล้วเปลี่ยนเปลี่ยนไปแล้ว หนึ่งหมื่น ตัว ปีหกเจ็ดก็อีกหมื่นตัว แล้วก็ไปหกแปดอีก ห้าพัน ตัว ก็น่าจะครบเรียบร้อย ส่วนประกอบอื่นๆที่ดูแล้วอาจจะต้องปรับปรุงทาสีอะไรบ้าง ให้มันดูสวยงาม แล้วก็ห้องน้ำห้องพักนักกีฬา ก็คงจะ ทำในปีปีหกแปดนะครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรมาก ตอนนี้ที่เราเสนอตัวเป็นเจ้าภาพที่เขา ทางมนตรีซีเกมให้จังหวัดสงขลาเป็นเจ้าภาพร่วมก็เพราะเนี่ยเรามีสนามกีฬาที่ได้มาตรฐาน คือสนามกีฬาที่ได้มาตรฐานฟีฟ่าไม่ใช่ตัวสนามฟุตบอลอย่างเดียวนะ ตัวอาคารเนี่ยห้องรับรองแขก วี ไอ พี ที่พักนักกีฬามีห้องปฐมพยาบาลอะไรมันมี factor อีกเยอะที่จะให้ครบถ้วนตามที่ฟีฟ่าเขาเขาได้กำหนดไว้ประมาณนั้นคือตัวสนามกีฬาก็ส่วนหนึ่ง แต่ตัวอาคารภายในอาคารเนี่ยเรามีมีส่วนอะไรบ้างที่เขากำหนดไว้มันต้องมีครบถ้วน ซึ่งทางของสนามกีฬาติณสูลานนท์มีครบถ้วนตามที่ฟีฟ่าได้กำหนดไว้